ตอนนี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจฟังแล้วก็คิดตามด้วยนะ วันนี้ก็จะขอพูดเรื่องรากเหง้าของอกุศล คำว่ารากเหง้าของอกุศลนี่ก็หมายความว่าถ้ารากเหง้าของอกุศลมันยังมีอยู่เพียงใด สวรรค์ก็ไปยาก พรหมโลกก็ไปยากนิพพานก็ไปยาก แล้วก็แถมกลับมาเป็นมนุษย์ได้ยากด้วย ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าจะปฏิบัติอะไรก็ตาม ขอให้หวนคิดถึงรากเหง้าของความชั่วสามประการ อกุศลนี่แปลว่าความชั่วไอ้ว่าคำจริงอกุศลนั่นก็แปลว่าไม่ฉลาด ไม่ฉลาดมันก็โง่โง่มันก็เลว รากเหง้าที่เราจะพึงตัด ให้เข้าถึงสวรรค์ก็ดี ถึงพรหมโลกก็ดี หรือว่าถึงพระนิพพานก็ดีมีสามอย่างเท่านั้น คือหนึ่งโลภะความโลภ สองโทสะความโกรธ สามโมหะความหลง มีอยู่เท่านี้เอง กิเลสที่เราจะพึงตัดจริงๆนะตัดอยู่สามตัว แต่นี่เราว่าทั้งด้านธรรมะที่เราพึงเข้าใจ ถ้าเราสามารถตัดกิเลสสามตัวนี้ได้อารมณ์ของเราก็เข้าถึงพระนิพพาน ถ้ายังไม่สามารถจะตัดกิเลสสามรายการนี้ได้เราก็เข้านิพพานไม่ได้ สำหรับโลภะความโลภก็ต้องแบ่งออกเป็นสองชั้นด้วยกัน ชั้นแรก ก็ได้แก่การโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรม อันนี้ต้องถือว่าโดยไม่ชอบธรรมนะแต่หากว่าเราหากินด้วยความสุจริต แต่สัมมาชีวะอย่างนี้ท่านไม่ถือเป็นความโลภ อย่างนักการค้ามีทุนสิบบาท ทำด้วยความฉลาดไม่คดไม่โกงเขามีกำไรตามประเพณี ไม่ผิดระเบียบไม่ผิดกฎหมาย สะสมตัวขึ้นมาทั้งล้านบาทอย่างนี้ท่านไม่เรียกว่าโลภ จะเรียกว่าสัมมาชีวะ ชาวนามีที่ดินน้อย ทำแล้วพยายามรู้จักการใช้จอยใจใช้สอย รู้จักเก็บหอมรอมริบ สะสมเงินที่เหลือการเล็กน้อยจนกระทั่งมีที่เป็นดินมากในการซื้อเขา อย่างนี้ไม่เรียกว่าความโลภเป็นสัมมาชีวะเหมือนกันนี่ยกเป็นตัวอย่าง นี่จุดนี้สำหรับปุถุชนคนธรรมดานะ แต่ว่าถ้าจิตของเราก้าวเข้ามาสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ถ้าถึงพระอริยะเขาคิดไปจุดหนึ่ง นั่นเป็นอันว่าเราไม่โลภขั้นต้นเสียก่อน ถ้าหากว่าถึงพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันและขั้นสกิทาคามี ก็ยังอยู่ในคำว่าไม่โลภในการหากินในความสุจริตนี่เหมือนกัน ถ้าจิตก้าวเข้าสู่พระอนาคามีก็เริ่มขยับเข้าไปชั้นหนึ่ง เห็นว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้นพอควรแต่ก็ยังต้องทำมาหากิน แต่ว่าจิตไม่ติดอยู่ในทรัพย์สินใดๆการหากินการหาใช้ถือว่าร่างกายมันต้องการ เราเป็นพ่อบ้านแม่บ้านจำเป็นที่จะต้องหาเพื่อลูกบ้าน แต่ว่าพร้อมกันนั้นจิตก็คิดว่าคนที่มีทรัพย์สมบัติมากอย่างนี้และหากินอย่างเราอย่างนี้ตายมาแล้วนับไม่ถ้วน ในจิตดวงนี้ของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่างานทุกอย่างเราทำตามหน้าที่เท่านั้น มิได้หวังการเกื้อกูลในการเกิดต่อไป งานทุกอย่างที่ทำผลทุกอย่างที่ได้ถือว่ามันเป็นวิสัยของโลกถ้าร่างกายยังมีอยู่เราก็ทำแต่จิตใจที่จะทะเยอทะยานให้มันร่ำรวยเกินไปแล้วมันไม่มีพระอนาคามี เป็นนั้นว่าการตัดความโลภก็ต้องตัดออกไปสองจุดไม่ใช่ว่ามีเงินน้อยก็ต้องน้อยอยู่แค่นั้นคำว่าสันโดษ ตัดความโลภก็หมายถึงว่าสันโดษยินดีเฉพาะทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรม ไม่ใช่ว่ายินดีเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วไม่หากินต่อไปพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนแบบนั้นนะ ในวิธีตัดความโลภเขาทำยังไง วิธีตัดความโลภก็คือมีจิตคิดให้ทานอยู่เสมอ คำว่าโลภหมายถึงว่าอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นที่มาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมอยากจะลักเขาบ้าง อยากจะขโมยเขาบ้างอยากจะคดอยากโกงเขาบ้างนี่โลภ อภิชฌาการเพ่งเล็งในทรัพย์สินของบุคคลอื่นอยากได้มาเป็นของตนนี่เป็นตัวโลภ อันนี้วิธีตัดเขาก็ตัดด้วยการให้ทาน การให้โลภอยากได้เข้ามาแต่การให้ทานเป็นการผลักออก เป็นศัตรูกัน นี่เราจะตัดความโลภตัวนี้ได้หมดในจุดไหน ก็พยายามเมื่อเราให้ที่แรกมันก็ให้ได้น้อยความตนีขี้เหนียวมันยังมีอยู่ หนักเข้าหนักเข้าให้บ่อยๆความชินมันเกิดขึ้นแต่ว่าการให้นี่พระพุทธเจ้าบอกว่าจงอย่าให้ถึงกับเบียดเบียนตัวนะ อย่าให้จนหมดตัว อย่าให้ถึงขั้นตนเองลำบากต้องดูก่อนว่าไอ้บ้านเราเรามีลูกกี่คน มีหลานกี่คนมีพ่อแม่หรือเปล่ามีใครกี่คน มันจำเป็นจะต้องใช้สอยเท่าไหร่ คำนวณเก็บไว้ก่อน แล้วก็นอกจากนั้น เมื่อเหลือจากนั้นแล้วเราก็สงเคราะห์ในการให้ทานต้องให้แบบนี้นะไม่เบียดเบียนตัวเกินไป ถ้าถึงกับขั้นเบียดเบียนตัวเบียดเบียนตัวเกินไปนี่พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ มันจะเป็นความเดือดร้อนจำให้ดีนะ ตอนนี้เราก็มานั่งดูว่าความโลภมันหมดตรงไหน ความโลภที่จะหมดจากกำลังใจของเรามันอยู่ตรงนี้ เมื่อตื่นขึ้นมาแต่เช้าตรู่จนทั้งกว่าจะหลับไป ความรู้สึกทางใจว่าใครหนอแลที่มีความทุกข์ยากลำบาก เราอยากจะเกื้อกูลเขาให้มีความสุขถ้าสิ่งนั้นไม่เกินวิสัย ไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ก็กอบโกยให้เท่านั้นนะ หมายความว่าถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะแบ่งปันได้แบ่งไว้กินไว้ใช้ก่อน ถ้าเหลือเราสามารถจะช่วยได้เราจะช่วยแต่บางทีไม่เกินวิสัยของเรา ที่จะช่วยได้แต่จิตคิดว่าจะช่วยยังมีอยู่ แต่ก็ยังช่วยไม่ได้เพราะรอทรัพย์สินที่เพิ่งมีมา ช่วยไม่มากแล้วก็ช่วยน้อย แต่ว่าใจคิดจะช่วยมีอยู่อย่างนี้ชื่อว่าแล้วก็จิตคิดว่าอยากได้ทรัพย์สินของชาวบ้านมาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมไม่มี อย่างนี้ที่ว่าท่านบำเพ็ญทานบารมีเต็ม เป็นตัวตัดความโลภได้อย่างจริงๆอย่าลืมมาตัดความโลภแล้วยังหากินอยู่นะ อย่าไปนึกว่าตัดความโลภแล้วไม่หากิน นี่ทำจิตให้คิดไว้อย่างนี้เป็นปกติ ต่อมาความโกรธ ความโกรธจะตัดได้ตรงไหนความโกรธจะตัดได้เพราะอาศัยพรหมวิหารสี่ ให้จิตของเราทรงอารมณ์อยู่เสมอว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั่วโลก ไม่ใช่ทั่วประเทศ ทั่วโลกคือเราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร อารมณ์ใจของเราตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกว่าจะหลับ มีความรู้สึกอยู่สี่อย่าง คือหนึ่งเมตตาความรัก เห็นว่าคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกทั้งหมดนี้เป็นมิตรที่ดีสำหรับเรา เราไม่คิดเป็นศัตรูกับใครแต่บังเอิญคนที่เลวเขาจะเป็นศัตรูเขาคิดเป็นศัตรูก็ยกให้เป็นประโยชน์ของเขา แต่สำหรับเราเองเราไม่คิดจะเป็นศัตรูกับเขาคิดจะเป็นมิตรที่ดีอยู่เสมอ แต่ว่าเรายังเป็นมิตรที่ดีเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมรับความดีของเราเราก็ทรงอุเบกขาวางเฉยไปก่อน ไม่ประกาศตนเป็นศัตรูแล้วก็ยังไม่คิดว่าจะเกื้อกูลเขาเพราะเขาไม่รับ ก็ที่สองกรุณาความสงสาร จิตคิดไว้เสมอว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ ที่เขาตกทุกข์ได้ยากมีความลำบากถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะให้ได้เราจะให้ ที่เราจะไปเบียดเบียนเขาให้มีความทุกข์ไม่มีในใจของเรา เราคิดอย่างเดียวจะสงเคราะห์เกื้อกูลเขาให้มีความสุข แล้วก็อารมณ์ที่สาม อารมณ์ใจของเราไม่อิจฉาริษยาใคร เห็นใครเขาได้ดีพลอยยินดีกับความดีของบุคคลผู้นั้น แล้วก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามความดีตามที่เขาปฏิบัติกันแล้ว แล้วก็รายการที่สี่อุเบกขาวางเฉย นี่หมายความว่าคนที่เรายังช่วยเขาไม่ได้ เราตั้งใจเป็นมิตรแต่เขายังประกาศตนเป็นศัตรู คนประเภทนี้เป็นยังไงล่ะเราช่วยเขาไม่ได้ และช่วยเขาไม่ได้อย่างความเป็นมิตรไม่ได้เราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรูแต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็วางเฉยไว้ก่อนคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า ถ้าจังหวะความดีของเขามีอยู่เขามีความรู้สึกผิดรู้สึกชอบ เราจะประสานจิตเป็นมิตรที่ดีสำหรับเขา ถ้าจิตใจของบรรดาแต่พุทธบริษัทคิดได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้ชนะความโกรธ จำไม่ดีนะการเจริญพระกรรมฐานมีความสำคัญ การเจริญพระกรรมฐานนี่มีความสำคัญอยู่ที่พรหมวิหารสี่นี่ ถ้าทุกคนมีพรหมวิหารสี่เป็นปกติ ศีลบริสุทธิ์ สมาธิก็ทรงตัววิปัสสนาญาณก็แจ่มใส เพราะว่าพรหมวิหารสี่นี่เป็นเครื่องเลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งสมาธิเลี้ยงทั้งวิปัสสนา มาตัววิปัสสนาตัดความหลงตัวนี้ไม่ยาก ตัดตัวเดียวคือสกายทิฏฐิ ตัดเสร็จคำว่าสกายทิฏฐิที่แปลว่าเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเรา แต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นอะไร เราก็มองหาความจริงที่พระพุทธเจ้าท่านบอก พระพุทธเจ้าบอกว่าร่างกายนี้ไม่เกิดด้วยอำนาจของตัณหาคือกิเลสความชั่วของจิต มันเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวเท่านั้น เกิดขึ้นมาแล้วมันก็เริ่มพังไปทุกวันทุกวันทุกวันมันเดินเข้าไปหาความพัง และในที่สุดมันก็สลายตัว เพราะร่างกายมันตายถ้าเราไปเกิดที่อื่นเนี่ยเราไม่ได้แบกร่างกายไปด้วยนะ เราไปหาร่างกายใหม่ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรให้ตัดจุดนี้ ตัดตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้เราจะต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอ ว่ามันเป็นเฉพาะบ้านเช่าชั่วคราวเท่านั้น ที่เรามีความยากความลำบากมีความโลภความโกรธก็เพราะร่างกายเป็นสำคัญ ถ้าหมดร่างกายนี้เมื่อไหร่ ก็เราก็มีความสุขทำเพียงนั้นตามพระบาลีว่าเตสังวูปสโมสุโข การเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุขหมายความเราเป็นคนไม่มีร่างกายต่อไปชาตินี้มีแล้วก็แล้วกันไป แต่ก็สร้างความรังเกียจร่างกายว่าร่างกายนี่มีสภาพน่าเกลียด สกปรกด้วยแถมไม่ทรงตัวด้วยแล้วก็เป็นทุกข์ด้วยและพังในที่สุดด้วย ถ้าเราไม่ยึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราเพียงใดใจเราก็เป็นสุข ในเมื่อเราไม่ถือว่าร่างกายของเราเป็นเราเป็นของเราเราก็ไม่ถือร่างกายของคนอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราเหมือนกัน จิตใจมันก็ไม่ติดอยู่ในวัตถุต่างๆนี่อารมณ์ของพระนิพพาน ย้อนกลับอีกที การทำแบบนี้จนกระทั่งอารมณ์จิตคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของธรรมดา คือธรรมดาของมันก็มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีการเปลี่ยนแปลงไปในท่ามกลาง และก็สลายตัวไปในที่สุด ในเมื่อร่างกายมันเป็นอย่างนี้เกิดเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องการความเกิดอีก จิตตั้งตัดตรงเฉพาะพระนิพพาน คิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี การเกิดเป็นเทวดาก็ดี การเกิดเป็นพรหมก็ดีจะไม่มีสำหรับเรา มีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มีอีก แต่เราจะไม่เกิดได้เพราะอะไรย้อนถอยหลังไปเพราะหนึ่งตัดความโลภเสียได้ ด้วยการให้ทาน สองตัดความโกรธเสียได้ด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่ สามตัดความหลงก็ได้เห็นไม่ที่เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเอาเราวันนี้คุยกันเท่านี้นะ ตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านรักษาอารมณ์ใจให้เป็นสมาธิ มาจะมาพูดไปก็หวังว่าคงคิดตามไปด้วยปัญญาก็คงจะเกิดแล้ว ถ้าปัญญาท่านเกิดจริงๆแล้วก็วันนี้เวลาขึ้นไปถึงพระจุฬามณีก็ดีพรหมก็ดีพระนิพพานก็ดี อารมณ์ของท่านจะแจ่มใสร่างกายจะผ่องใสสิ่งที่เห็นก็เห็นถนัด ต่อไปในช่วงนี้ประมาณสิบนาทีเศษ ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะเอาเท่านี้นะ นะมะพะทะหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกนึกว่าพะทะยังไม่ต้องการรู้ไม่ต้องการเห็นอะไรทั้งหมดสำหรับสำหรับผู้ใหม่ สำหรับผู้เก่าเคยไปได้แล้วให้ตัดสินใจขึ้นไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน นมัสการพระพุทธเจ้าแล้วตัดสินใจพุ่งไปที่หนึ่งคือวิมานของพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นไปวิมานของเราหรือว่าไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วไม่อยากไปวิมานของเราก็ตามใจ อยู่ตรงนั้นจนกว่าเห็นเวลาสมควรก็ใช้ได้กัน ตอนนี้ไปก็ขอท่านหลาย ฟังคำแนะนำก่อนหน้าการปฏิบัติสักเล็กน้อย เพราะว่าการปฏิบัตินี้ ถ้าพูดตามศัพท์ก็เรียกกันว่าปฏิบัติเพื่อปัญญา คำว่าปัญญาก็แปลความว่ารู้ยิ่งกว่าอารมณ์ธรรมดา หมายถึงว่าคนธรรมดารู้แค่นี้ แต่พูดได้ปัญญารู้ยาวไปกว่านั้นรู้มากกว่านั้นรู้จริงกว่านั้น ในการปฏิบัติแบบนี้จึงปฏิบัติให้รู้จักว่าสวรรค์มีจริง พรหมมีจริง พระนิพพานมีจริงนรกมีจริงเปรตมีจริงอสุรกายมีจริงแดนสัตว์เดรัจฉานมีจริง การเกิดแล้วการตายมีจริง แล้วก็รู้ตัวว่าการวิธีปฏิบัติเพื่อให้ตายแล้วไม่เกิดอีกไปสู่ภพที่มีสุขคือพระนิพพานทำได้จริง นอกจากรู้แล้วก็ยังไปสู่ภพนั้นๆได้ด้วย ฉะนั้นอันนี้จึงเรียกว่าปัญญา เมื่อท่านที่ได้ปัญญาก็ควรจะภูมิใจ แต่ว่าขอท่านทั้งหลาย จงอย่าประมาทในตัวเองอย่าทะนงตัว พอได้แล้วก็คิดว่าตัวเราเลิศ ถ้ามีความประมาททะนงตัวก็ดูตัวอย่างพระเทวทัต ถ้าเผลอหน่อยเดียวก็ลงอบายภูมิ แต่ว่าก็เป็นเรื่องของท่านคนนั้นผู้สอนมีหน้าที่อย่างเดียว พระพุทธเจ้าตรัสว่าอาคาตาโรตถาคตา ตถาคตมีหน้าที่แต่เพียงบอก บอกให้รู้ว่าการปฏิบัติอย่างนี้ไปนรก และก็นำลงไปสู่นรกดูนรกดูเปรตดูอสุรกายดูสัตว์เดรัจฉาน ดูผลความชั่วของบุคคลที่เกิดมาเป็นทุกข์ รู้จักสวรรค์รู้จักพรหมโลกรู้จักนิพพาน ในยังจะปล่อยตัวให้ลงนรกก็ดีแล้วนี่ก็น่าสมน้ำหน้า รู้แล้วเห็นแล้วยังจะสร้างความชั่วอันนี้พระก็ดีใครไหว้ก็ดี ที่ปฏิบัติได้แล้วให้ฝึกฝนให้มีการคล่องตัว อย่าไปนึกว่าเราได้แล้วใช้ได้เราเก่งแล้วนั่น จะต้องตรวจดูในสัญญาสิบประการคือสกายทิฏฐิ เรามีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเห็นจริงไหม วางภาระได้ไหม สองวิจิกิจฉาเราไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สามศีลปตปรามาสและปฏิบัติศีลอย่างเคร่งครัด เนื้อสี่รูปกามฉันทะเราตัดกามารมณ์ได้เด็ดขาด ไม่มีความรู้สึกในเรื่องเพศ ห้าปริฆะอารมณ์ที่ชอบใจหรือไม่ชอบใจไม่ขังอยู่ในอารมณ์ เมื่อกระทบกันแล้วมันก็หายไปเป็นการให้อภัยทานแก่บุคคลผู้สร้างความชั่วในวาทะที่ไม่ดีแล้วก็หกไม่ติดในรูปฌานเจ็ดไม่ติดอยู่ในรูปฌาน แปดไม่มีมานะการถือตัวถือตนถือว่าคนและสัตว์แม้แต่สุนัขขี้เรื้อนก็เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเรา เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน เก้าอุทิศจากอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่านตัดตรงพระนิพพานสิบอวิชชา ตัดฉันทะกราคะในความเกิดเป็นมนุษย์ในเทวดาและพรหม ได้จิตมุ่งพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่ท่านได้แล้วจริงๆในจิตที่ต้องทรงอยู่ในอารมณ์สิบประการนี้ ให้มีการทรงตัว ถ้าจิตทรงอยู่ในอารมณ์สิบประการนี้ทรงตัวก็ชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์จบแล้ว ถ้าถามเขาว่าถามไม่จบแล้วเลิกหรือยังหยุดได้หรือยังก็ต้องตอบว่ายัง พระอรหันต์ย่อมมีความขยันดีกว่าผู้ทรงฌานโลกี เพราะปรารถนาความอยู่เป็นสุขไม่ประมาทในชีวิต เรื่องตายท่านไม่ห่วง ท่านห่วงอย่างเดียวว่ามันจะเบื่อเกินไป ไอ้ตัวเบื่อนี่มันเป็นตัวนิพพิทา ตัวนิพพิทานี่ถ้ามันเบื่อเกินไปมันก็สามารถทำลายชีวิตได้ อารมณ์ของเราที่เข้าถึงพระอรหันต์ไล่สิบอย่างแล้วมันก็ยังรับยาก มาสรุปลงมาให้สั้น สรุปให้สั้นคือว่าจิตมันสบาย อะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับอารมณ์ของเรามันเฉยๆถ้าเราอยู่ดีๆชาวบ้านเขามาด่า จิตมันยอมรับนับถือกฎเป็นธรรมดาว่าคนเกิดมานะเพื่อถูกด่า แม่ก็อยากจะด่าก็เชิญด่าสิ ด่าไปตามชอบใจของคนชั่ว ต้องดูตัวอย่างพระพุทธเจ้าที่พราหมณ์ด่า พระพุทธเจ้าไม่ทรงเถียง ไม่เป็นเลยขึ้นกระตกว่าพระสมณะโคดมแกแพ้ข้าแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงตรัสถามว่าแพ้ตรงไหน แกตอบว่าเวลาข้าด่าแกแกไม่ด่าตอบ พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าพราหมณะดูก่อนพราหมณ์ เราคิดว่าคนที่โกรธเราแล้วแล้วก็ด่าเรา ถ้าหากว่าเราโกรธเขาตอบและด่าตอบเราเลวกว่าคนพวกนั้น เป็นนั้นว่าจิตใจของเราทรงอุเบกขาเฉยๆด่าก็ไม่สะเทือนถือว่าไม่ดีไม่ชั่วกับการด่าและสรรเสริญนี่ จิตยอมรับนับถือก็คนธรรมดา แต่ความแก่มันเข้ามาถึงใจมันก็สบายสบาย เพราะถือว่าเราเกิดมาเพื่อแก่ แต่ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นกับร่างกายก็ถือว่าธรรมดาโรคในทางร่างกายมันเป็นรังของโรค มันจะป่วยมันป่วยไปตามปกติแต่การรักษาโรคไปหายหรือไม่หายไม่ใช่หน้าที่ของเรา เป็นหน้าที่ของหมอหมอก็เช่นเดียวกัน หมอก็จะรักษาตามความสามารถ ถ้าเกินความสามารถหมอเองก็ตาย มันหายหรือไม่หายทุกขเวทนามีอย่างไรก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของขันธ์ห้าคือร่างกาย โรคมันต้องมีอาการเสียดแทงอยู่ตลอดเวลาใจก็เป็นสุข เมื่อความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเกิดขึ้นใจก็ไม่สะดุ้งสะเทือนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ชาวโลกทั้งโลกเขาก็ตายจากกันของมีก็หาย ไฟไหม้บ้านน้ำท่วมลมพัดโจรปล้น มันแล้วก็คนตายเป็นของธรรมดาไม่ใช่เป็นของผิดธรรมดา เมื่ออารมณ์อย่างนี้เกิดอาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับเรา จิตก็เป็นสุขหยุดเฉยๆถ้าธรรมดาเป็นอย่างนี้เอาอยากจะตายก็ตายถึงเวลาเราก็ตายเขาก็ตาย ของมันจะหายไปแล้วหายก็หายไปว่าหากันใหม่ ถ้ามันยังไม่หายแล้วก็ระมัดระวัง รักษาไว้เพื่อความไม่ประมาท จะได้ไม่ลำบากในการแสวงหาใหม่ ถ้าความตายเข้ามาถึงตัวเราก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็มีความรู้สึกว่าขันธ์ห้าที่เลวอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก ต่อไปเมื่อพ้นจากขันธ์ห้านี้พังไปแล้วขันธ์ห้าต่อไปไม่มีสำหรับเรา เราไม่พึงปรารถนาแดนมนุษย์ เราไม่พึงปรารถนาเป็นเทวดา เราไม่ต้องการเป็นพรหม เราต้องการคือพระนิพพาน ใจก็เป็นสุข ใจเป็นสุขหวนกลับมาดูอีกทีหนึ่ง ว่าพระนิพพานเราจะไปได้ไหม รถนิดตัวไหนนะไฟตัวตัวล่าง ตัวตัวล่าง เออหน้าไม่ช้าก็จะตาย หน้าสงสารนี่ต้องไปเสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสไม่ควรเลย แทนที่จะโกรธจิตก็ยิ้มได้ใจเป็นสุข มองดูร่างกายของเราร่างกายของคนอื่นวัตถุธาตุทั้งหลาย ถ้ามันจะสลายตัวจากกันไป แล้วความรู้สึกของใจเป็นยังไงคิดว่าธรรมดา ว่านี่ธรรมดาของมันต้องเป็นอย่างนี้ มันจะตายก็ตายตายก็เลิกกันไอ้ร่างกายที่เน่าเปื่อยเหม็นอย่างนี้ไม่มีสำหรับเรามันไม่ใช่ของดี เรามีร่างกายเพราะเรามีกิเลสหมายความมีความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส รูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ นี่เราจึงเกิด นี่อีกจุดหนึ่งที่เราเกิดมามีร่างกายเพราะอาศัยความโลภดีใจในทรัพย์ ให้เกิดได้เพราะอาศัยความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญ จะเกิดได้เพราะหลงว่านั่นเป็นเรานี่เป็นของเรา เวลานี้ร่างกายที่ตัณหามันสร้างขึ้นมันจะพังก็ช่างมันเราไม่ต้องการมันอีก ส่วนที่เราต้องการคือเตสังวูปสโมสุโข ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุข หมายความไม่มีร่างกายอย่างนี้อีก เราไม่เกิดในอบายภูมิ เราไม่ต้องการเทวดาเราไม่ต้องการพรหม อารมณ์จากพระนิพพานเป็นอารมณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ได้มโนยิทธิแล้ว วันหนึ่งควรจะขึ้นไปนิพพานหลายๆครั้งให้จิตมันเป็นสุข ใช้เวลาไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธินั่งธรรมดาธรรมดาแบบสบายๆทำงานอยู่มือทำงานใจปักอยู่ที่นิพพาน มือก็ทำงานได้เป็นปกติอย่างนี้ทำให้คล่อง ตัวจะมีความสุขใจจะมีความสุข เป็นนั้นว่าวิธีแนะนำก็แนะนำว่าตอนนี้นะ แต่ส่วนที่มีความสำคัญก็คือการภาวนา การภาวนาเพื่อไม่เคลื่อนตัวไปไหนให้อยู่เฉยๆก็ได้แก่คำว่าภาวนาวนะมะปะทะ แต่คนที่ฝึกปรือการภาวนาอย่างอื่นมาก่อนให้ขึ้นบทในก่อนจึงใจสบาย แล้วต่อด้วยนามปะทะท่านที่ได้มโนยิทธิแล้วก็ใช้นามปะทะเป็นพื้น ตั้งเวลาไว้โดยเฉพาะให้จิตใจมันอยู่แค่อารมณ์นามปะทะกับลมหายใจเข้าออกลมเข้าลมออกต้องรู้ด้วยนะ รู้สักหน่อยหนึ่ง รู้ลมเข้าลมออกรู้คำภาวนา ให้จิตมันทรงตัวเรียกว่าเลี้ยงสมาธิไว้ให้ทรงตัว เมื่อสมาธิเราเลี้ยงไม่ได้ทรงตัวและที่ว่าจิตก็ทรงฌาน ถึงเวลาจะเคลื่อนไปในภพต่างๆก็ไม่ต้องว่านะมะพะ รวมใจปักเดียวขึ้นไปตามจุดนั้นเลยอย่างนี้ชื่อว่านวสี และต่อจากนี้ไปพระบรรดาแต่พุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกภาวนาว่านะมะพะทะ จนกว่าจะถึงเวลาสอบสวน